สาวอังคารได้มาพ้อหน่อไม้ไร่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แหนงหน่อไม้ไร่ หน่อน้อยๆ ค่ะ เนี่ยต้มแซ่บเลยเด้อค่ะนี่ แหนงน้อยๆ เพิ่นนี่ สาวอังคารจะเอาไปค่ะมื้อนี้ หาหน่อไม้พร้อมเนาะ สาวอังคารเอาหน่อไม้ค่ะ หน่อน้อยๆ เพิ่นนี่จะแซ่บค่ะ ล้างๆ อยู่ค่ะเบิ่ง เดี๋ยวค่ะ ล้างๆ อยู่ค่ะเบิ่งดู เดี๋ยว หักค่ะ หัก อีกค่ะ อีก อีกค่ะ อีกค่ะ เคาะมดออกก่อนค่ะ เป็นหน่อไม้ไร่เด้อค่ะ แหนงเพิ่นค่ะ แหนงเพิ่น ส่วนมากจะเป็นแหนงน้อยแล้วเด้อค่ะ หน่อใหญ่บ่ค่อยมีค่ะ แหนงเพิ่น หน่อยาวเพิ่นนะคะ เพิ่นยาวแล้วเพิ่นเหี่ยวขึ้นแล้วค่ะ ยุงหลายไหมคะ เอาคันเห็นอยู่เมื่อกี้ เนี่ย เนี่ย หน่อยาวๆ เนี่ย สาวอังคารสิไปฮ้อนเอาบ้องแล้วค่ะ ใส่กระต่าไปก่อน แหนงเพิ่นเด้อค่ะ สาวอังคารหักเอาแหนงค่ะมื้อนี้ หน่อบ่ค่อยมีค่ะ คนหักเอาไปเบิดแล้วค่ะ แหนงเพิ่นก็งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้จ้ะ เอาอีกค่ะ สองแหนงค่ะ หน่อบ่ใหญ่ หน่อไม้หน่อบ่ ของเพิ่นบ่ใหญ่เด้อ หน่อสั้นเพิ่นค่ะ เคาะปวกออกก่อนค่ะ เคาะมดเคาะปวก นี่ค่ะ อยู่ในดินค่ะ สาวอังคารผมเอามีดดวงใหญ่มาเนาะ กล้องบักสั่นนะเด้อค่ะ เนี่ย สองหน่อ หนึ่งหน่อค่ะ อีกหน่อหนึ่งค่ะ หน่อไม้ค่ะ หน่อสั้นๆ ค่ะ สั้นก็ใส่มีดปาดเอาเนาะ สาวอังคารบ่ได้เสียมมาเด้ หน่อหนึ่งค่ะ ข้างทางเลยเด้อค่ะ ก็ได้เวลาสรุปแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวอังคารได้หาหน่อไม้นี่ค่ะ หน่อไม้ของสาวอังคารค่ะ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ค่ะ ค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็อย่าลืมรอลุ้นรอติดตามคลิปต่อไปของสาวอังคารเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ